ถูกม้าพระม้าออกแล้ว ขณะนี้เทพบุตรจอมทองเป็นตัวนำมีรับทรัพย์เป็นตัวที่สองขณะนี้เทพบุตรจอมทองเป็นตัวนำอาชานำโชคเป็นตัวที่สอง มีรับทรัพย์ที่สาม ไลฟ์สไตล์ที่สี่ ที่โค้งป้ายก็เทพบุตรจอมทองเป็นตัวนำ อาชานำโชคเป็นตัวที่สอง ที่ป้ายแปดเทพบุตรจอมทองเป็นตัวนำคู่กับประชานำโชค มีรับทรัพย์เป็นตัวที่สามไลฟ์สไตล์ที่สี่ตาทิพย์ที่ห้า ที่โค้งป้ายเจ็ดในขณะนี้ อาชานำโชคเป็นตัวนำแล้วเทพบุตรจอมทองเป็นตัวที่สอง มีรับทรัพย์ที่สามตาทิพย์ที่สี่ไลฟ์สไตล์ที่ห้า ที่ป้ายหกจะออกทางตรง อาชานำโชคยังเป็นตัวนำติดตามด้วยเทพบุตรจอมทองมีรับทรัพย์และตาทิพย์ ขณะนี้อาชานำโชคเป็นตัวนำอยู่ ตาทิพย์เริ่มแรงขึ้นมาขณะนี้เทพบุตรอาชานำโชคเป็นตัวนำติดตามด้วยตาทิพย์และ มีรับทรัพย์
ผู้ไม่เกี่ยวข้องอย่าอุ้มผู้ขี่